รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
Act Inbox ครับ
Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
กับผมบกโป้โชว์เคสครับ
และก๊อฟไอทีแมนนะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารไอทีทุกวันเลยนะครับ
ครับผมก๊อฟ
วันนี้
วันนี้
มีอะไรมาเพิ่มเติมหรือเปล่า
เป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬากันดีกว่าครับก๊อฟ
คำถามอีกแล้วใช่ไหม
คำถามเกี่ยวกับกีฬาดีกว่า
คำถามอะไรอีกแล้วครับ
กีฬาอะไรเอ่ยมากกว่า10
มากกว่า10อะไรครับท่านผู้ชมเอาฟุตบอลแล้วกันครับ
ไม่ใช่ครับ
อเมริกันฟุตบอลแน่นอน
ไม่ใช่ครับ
อะไรครับผมไม่ทราบแล้ว จริงๆส่วนมากก็มีแค่นี้เองนะ
ยอมอะครับ
ยอมนะครับ
เทนนิสครับ
ทำไมครับเทนนิส
เทนแปลว่าอะไร
10
อีกนิดนึงเทนนิสไงครับก๊อฟ
นะครับ
มากกว่า10 ไง
นิดนึงนะฮะนิดนึงนะครับ
เทนนิสเทนนิส
เอาไปถามเพื่อนนี่รับรองครับโดนนิดนึงแน่นอนนะฮะ
โดน โอเคครับผม
นอกจากคำถามกวนๆวันนี้แล้ว เราไปพบกับข่าวสารไอทีดีกว่าครับ
ครับ
กับช่วง Box News
ครับผมกับช่วง Box News ครับเทนนิสเป็นไงบ้างครับ ไปกันมัน
แต่มันเล่นแค่2คนนี่บอก10คนนี่
เอาเทนแปลว่า10ไม่เหรอ
ครับยอมรับ
เข้าข่าวดีกว่าครับวันนี้นะครับเป็นข่าวของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผมได้ร่วมมือกับทาง
ครับ ทำไมอะครับ
TE หรือ Tyco Electronics นะครับเปลี่ยนชื่อเป็น
ครับผม
TE แล้วนะครับมีการวางระบบ
นะครับ
cabling ใน Data Center ใหม่ครับ
ระบบการเดินสายเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับโอ้โห
มันจะมีความแตกต่างอะไรกับสายปกติเลยครับ
คือต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับผมได้มีโอกาสคุยกับทางรองอธิการบดีนะครับท่านเด่นพงศ์นะครับดร.เด่นพงศ์สุดภักดีนะครับของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาได้วางระบบนะครับระบบ
ครับผม
cabling ใหม่หมดเลยเพื่อที่จะรองรับนักศึกษาและก็บุคลากรเนี่ยมากกว่าครึ่งแสนนะ คือความเร็วของระบบ cabling อันนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณสามารถรองรับได้ถึง100กิกะบิตแน่
โห100กิกะบิตเลย
ใช่ใช่ก็คุณละเกียรตินะครับซึ่งเป็นผู้บริหารของทาง TE ก็บอกว่าทาง TE เนี่ยได้พัฒนาพวกระบบสายสัญญาณต่างๆให้มีประสิทธิภาพ มากยิ่งขึ้นเพื่อรองรับกับ ตัวมหาวิทยาลัยให้สามารถเซิร์ฟข้อมูลได้มากทีเดียวครับก๊อฟ
นอกจากข่าวในส่วนของเรื่องระบบมหาลัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้ผมมีข่าวเกี่ยวกับคอเกมครับ
คอเกมเหรอครับ
ตอนนี้ระบบเกี่ยวกับเรื่องของเกมเนี่ยเขาพัฒนากันเยอะมากครับบก.
ก็พวกจอยเกมคีย์บอร์ดเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปไกลเลยครับรำๆเพราะเทรนตลาดเกมกำลังโตใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ตอนนี้เกมแข่งรถเนี่ยเขามีอุปกรณ์เล่นเกมแบบใหม่เข้ามาแล้วครับ
เป็นพวงมาลัย
เป็นพวงมาลัยเด็กๆไปแล้ว
เด็กไปแล้วเหรอ
ใช่ครับเขาชื่อว่า Motion Sim ครับ
Motion Sim เนี่ยเหรอ
Motion Sim
โอ้โห
มันคือมาจาก Simulate นะครับ ก็คือต้องบอกว่าการทำเสมือนเลยนะครับ
ใช่ครับ เหมือนเราขับรถจริง
ขับรถจริงๆ ด้วยตัวนี้นะครับ มีส่วนของหน้าจอนะครับมีในเรื่องของพวงมาลัย
ๆครับ
มีตัวคันเร่งเหมือนกับที่เราขับรถกันทั่วไป
อ๋อ
แต่ที่แตกต่างคือเขามีไฮดรอลิกครับ
ไฮดรอลิก
นะครับ ที่อยู่ใต้เบาะ
คล้ายๆเป็นโช้ค
ใช่ใช่
ชุดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือเวลาเราขับรถปุ๊บเนี่ย จะขยับตามมุมมองของเกมเลย
เวลาเราเลี้ยวซ้ายก็ไปตาม
ไปซ้าย
อย่างนั้นเลยเหรอครับก๊อฟอย่างนั้นเลยเหรอฮะโอ้โห
เลี้ยวขวาไปก็ ขยับไปหน้า
โอ้โห
รับรองว่าถ้า
นี่ซื้อมาแล้วดิ
ยังครับ
ยังเหรอครับ
ยังครับเพราะเขาบอกว่าอันนี้จริงๆต้องเหมาะกับพวกที่เอาไปเล่นเกมนะครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่เป็นสาวกเกมอาจจะถูกใจแน่นอน
อืม ฮะ
ก็จริงๆว่าพัฒนาต่อเนื่องครับตลาดเกมกำลังโตจริง
ครับผม ก็นี่เป็นข่าว IT ที่เรามาอัปเดตกันครับก๊อฟเดี๋ยวเราไปอัปเดตแอปพลิเคชันกันต่อดีกว่านะครับกับช่วง Open App ครับ
Open App ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับไข่มุกในช่วง Open App เปิดแอปโดนใจค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีแอปพลิเคชันเกมมากมายมาให้คุณผู้ชมได้ลองเล่นกัน แต่ถ้าคุณผู้ชมนึกถึงเกมคลาสสิกนะคะที่เป็นการพาคุณผู้ชมไปสร้างตัวบุคคลจำลอง หรือว่าการสร้างเมืองจำลองเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเกม The Sims คิดว่าหลายๆ คนคงเคยเล่นกันมาบ้างนะคะ แต่วันนี้ค่ะไข่มุกมีแอปพลิเคชันเกม The Sims เนี่ยแหละ ซึ่งเป็น The Sims ในภาคใหม่ค่ะ พาคุณผู้ชมไปสร้างเมืองจำลองนะคะรวมถึงบริหารประชาชนในเมืองด้วยค่ะ กับแอปพลิเคชันเกมนี้เลยค่ะ SIMCITY Buildit ค่ะ SIMCITY Buildit เป็นแอปพลิเคชันเกมที่จะให้เราสวมบทบาทเป็นผู้บริหารเมือง โดยเราจะต้องสร้างเมืองและบริหารจัดการประชาชนภายในเมืองให้มีความสุขค่ะ โดยจุดเด่นของเกมคือ เราสามารถเรียนรู้สิ่งปลูกสร้าง และการวางผังเมือง ว่าแบบไหนถึงจะดีต่อความเป็นอยู่ของประชาชนภายในเมือง ซึ่งเราจะได้เรียนรู้การบริหารรายได้ให้เหมาะสมกับเมืองของเราด้วยค่ะ อีกทั้งระบบใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาในเกมของ SimCity ภาค Build It นี้ก็คือ Crafting ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ บริโภคและอุปโภคสินค้าเหล่านั้น รวมทั้งแลกเปลี่ยนสินค้าอื่นของเมืองได้ด้วย ค่ะสำหรับใครที่อยากจะลองไปบริหารบ้านเมือง แล้วก็บริหารประชาชนภายในเมืองกันดูนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ฟรีๆแล้วนะคะ ที่ App Store และ Google Play ค่ะ สำหรับตอนนี้ไข่มุกก็ขอเวลาพักสักครู่เดียวนะคะ แล้วกลับมาพบกับช่วงหน้าของรายการ Ad Inbox ค่ะ